หายไป
เป็นจังใดล่ะน้องความหัก เป็นจังใดล่ะน้องความหักที่เคยฟังเคยฝากเคยจูบไว้ในหัวใจยังมาไกลยังจำได้บ่ยังเรายังพอหน้ากันอยู่บ่ห่างฟ้าข้างบนเปลี่ยนสีทุกวันสัญญามันคงจำขึ้นใจเก็บคำว่าอักไว้แต่คนไกลบ่น้อคิดฮอดเด้อความหักแท้ป่านนี้เป็นจังใด
ต้องทำอย่างนี้นะครับ
และยังคิดถึงเธอนะอ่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 ะวันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดร้ายอ่ะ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 สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย
นี่ครับพี่เปียงนะครับ
ห้ามเตะหลักนะครับ
เป็นคนพาเป็นผู้มีพระคุณพาเรามาเที่ยวทริปครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่ไปเที่ยวครับเราต้องมาศึกษาธรรมชาตินะครับครั้งนี้
อย่าลงเลย มีก้อนหินอยู่ เออเอามาให้
ได้ยินเสียงพลดกไหมครับ ตอนนี้เรากำลัง เตรียมสถานที่ รอบๆข้างๆมีเสียงนกพลดก
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ตรงนี้ไม่รู้ว่าใครมาทำไปแล้วนะครับแต่ก็เราจะใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์กับเรามากที่สุด
อยู่ใส่น้องความหัก โอ้ยอยู่ใส่น้อง
อุ้มครับไปกระแทกกระทันตรงนั้นให้หน่อยครับ
โอ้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  โอ้ โอ้โอ้
และยังคิดถึงเธอ นะอ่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 ะวันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดร้ายอ่ะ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 สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย กลับมาได้ไหมยังคอย และยังคิดถึงเพียงเธอ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เป็นจังไหนน้องความหัก โอ้ยโอ้โอ้ โอ้แล้วโอ้ยโอ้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 
แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ้า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ้า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ้า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน ร้องเป็นบทเพลงให้นึกถึงความหลัง จำได้ไหมในวัยมันมันเราเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่อุ้ม
คุยกันทั้งคืนทั้งวันคุยกันไม่มีรักอา ฉันเมาแล้วอ้วกเหมือนหมาแกยัง
คือว่าเอาจานแป้งมาทำอะไรวะ นะ
ไปรถแบบหน่อยอยู่
คอยเช็ดให้
โอ้เราสิพาหน่อยเบิ่งดาว
เออ
โอ้ยมันไม่ดาวหรอกมันไม่อีเกิง
แกเคยร่วมเคียงคู่อยู่กับฉัน เราสู้ตาย
นี่มึงปัญญานะครับ
มีการน้อยใจชวนแต่ อาปัญญาไม่ชวนผมเลย
นี่คือพี่เปียกนะครับ
มากินแล้ว
หัวหัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีม
ว่าเรารางควายสมองมา
อันนี้บัก บักปอนะครับบัก
ปอมือชงครับปอมือชง
มือชงครับปอมือชง
เอาไปเอาไป
โอ้ย
เอาไป อนาคตมืด
อันนี้ไอ้หนุ่ยครับไอ้หนุ่ย
มือมือเคาะมือเคาะ
อะไรนะ
มือมือหมาเคาะมือเคาะมือเคาะ
production หนุ่ย production อันนี้เบนครับเบนเป็นใครครับ
มือตบ
เป็นมือตบครับเป็นมือตบบอกอุ้มมาครับ
มือตบ
บอกอุ้มตีนตบบอกอุ้มตีนตบ กลัวกลัวกลัว
คนสุดท้ายคนสุดท้ายแขกรับเชิญ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคนสุดท้ายภูมิปัญญาครับ
เอาแล้ว ครับขอบคุณครับ